โอ้ ควาย ควายมาอีกแล้ว มาเลาะอีกแล้ว ควายมาเลาะอีกแล้ว ควายมาเลาะบ้านอีกแล้ว คุณนะ ยืนเบิ้งผู้ได้หัน ยืนเบิ้งเลย ปงเปงปงเปงปงเปง ปงเปงปงเปงเลย อ่ะ จักคือเบิ้งแฮะน่าเบิ้งเบิ้งตัวนี้ เป็นหยังคือเบิ้งแฮะ เบิ้งขนาดนะ ยืนเบิ้งขนาดเลยควาย อันนี้ควายผ่านไปผ่านมา ควายผ่านไป